เดี๋ยวมาดูแม่ค้าการทำโรตีครับ ดูบรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังสาวอีสองครับ สำหรับที่นี้จะพามาดูแม่ค้า โรตีขายโรตี โรตีใส่ไข่
อันนี้สั่งเหรอ
เนอะ
อันนี้ธรรมดาโรตีธรรมดา
โรตีทำไมเป็นสีชมพูไหมครับ
ไม่มีหรอก
โอ้ยสีเขียวอ่ะ
ตาบอดสีแล้ว
โอ้ โอ้ มีเมาเว้ยนี่ นู่ คนเจ้าอะไรโยมเว้ย มาแล้วไม่น้อง แม่ค้าคนแถวนี้บอก นี่ ราสังเจริญเลย
นี่ไง
ฮะ
ธนาคารนั่นนู่นหอยออยนั่นนู่นหอยอยู่
โน่
เลย
คลอยไหมนี่
ไหนเพาะบอกยายโกนไหนเพาะ ไหนเพาะ
โรตีเป็นสีเขียว
ตีใบเตย
โรตีใบเตย
ถ้าเป็นสีชมพูน่าจะตาบอดสีแล้ว
นี่นะ นี่ครับ โรตีนี่ ตามนี้เลย ธรรมดา ใส่ไข่ ใส่กล้วย สตรีใส่ไข่ใส่กล้วยห่อสตรีเฮิร์มง ลูกพี่เอาอะไรมาเล่นอีกแล้วนี่ นี่มาชูกันนี่มาชูกันนี่มาชูกันนี่ <laughs> กี่รีวิวโรตีใส่ไข่ มันก็เคยอะโรตีสีเขียวตัวนี้ เค้กแค่นี้ก็มีสีเขียว ก็ยุดก็หอมเลยถุย เฮ้ยแต่มือเทวดามาสวย มาไหน
หยิบออกมา หยิบมาเลย
เออ
เอาอย่างที่
ช่วยกันเองจังบานไปเลย
ราจองบาน
เฮ้ยนั่งกระจิกมันสวยเลย หนูเราเฮ้ย ไทยคลือไทยกรมพอง ระวังคลอยนะแม่ค้า
ไม่คลอยหรอก
เออ อันนี้บัง
บังเลย
บังที่ไหน บังห้วยราช
บังห้วยราชบังกระสังเลย
อ๋อ
ครับ เออ
เออบัง อู้ โน่นี่นะดูพี่ บินไปทางไหนแล้ว นู่
นู่นไง
ตัวสนามไอโอบายเฮ้ย เคยไหมค้านี่นางใหญ่เสียเชีย มันความเลย เคยมีขมาวในท่อเลยวะ ไหน พอคุ้มค่าคลานบนนี่ เตะมันมงมันสลายจ้ะ พอแต่มาคืนอย่างนี้ พอเราวิ่งป่ะวะ
โตเราใส่บางเซ็กพอ
ไม่ค่าละเอียดเลย เธอตึกตัว
ไปน้องแชร์เพจ
ไม่แต่คลอยไปหน่อย
หักปราโมน้องแชร์เพจ
เพจมะเขือพาเพลิน
เสื้อผ้าเพลินเหรอ โทรศัพท์บัตร
โทรศัพท์ ตะกี้โจ ตะกี้โจตัวมือแรกเลย โอ้ บรรยากาศตอนนี้ มาจากไหนลูกพี่
ฝนตกแน่
เทวดามาจากไหนไปดูแล้วว่าไง ฮะ ก็เบอร์เฮอตัวนามันนู่
เทวดาเนี่ยโอ้
นะ มือเทวดาอะไรมา
นี่เคยไง
โอ้ เคยไปเตียราตัวนู้
นี่แน่นอนเลยเจ๊
นี่นะ
โอเคสละ
โอเคสละ โอ้อย่าเว้ยตัวตรา สะเทือนตรอย นู่นไหมคะ โรตีครับโรตีใส่ไข่ โอ้ เดี๋ยวจะให้แม่ค้าปักตะไคร้ก่อนแม่ค้าปักตะไคร้ก่อนได้ไหม
โอ้น้ำท่วม
ฮะ
น้ำท่วม
เอาท่วมกันด้วย
ปักยังไง
ก็บอกว่าซื้อหนึ่งแถมสาม แถมกล้วยด้วยนี่
แถมกล้วยด้วยเหรอ
แถมกล้วยด้วยเย้
อันเดียวเหรอเนี่ย
อันเดียว อุ้ยหนี
นก
ยังไงเนาะ
อัง กินดัดเพลืออังจิรุเอ้ย อังตรีมุกจ้า
มุจุดเลยเนาะ
อีน่าลูกพี่ มันบินไปทางไหนแล้วเมื่อกี้ ฮะ เฮ้ยตัวขนาเฮ้ย นาวะ โอ้นู่นนู่นนู่น
วันนี้ไม่ขายเนื่องจากได้มา
อ่ะเดี๋ยวขอลาไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศไม่ค่อยจะดีแล้ว เมฆครึมๆมาแล้ว นู่น